เมื่อมาถึง เกาะอาโป เต่าจะว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ค่าผ่านทางในการดำน้ำ 300 เปโซ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ ของการเดินทางเราจะไปทริปกันนี่มีสาวๆมาเพิ่ม 2 คน Hi guys, Can you introduce yourself, please?
Hi, I'm Eli. I'm Anya.
This one.
MJ.
She's the host of the car. This one, of course, Arlene, my love. And this is the driver and manager of the trip,
Rich lover.
Sir Bruno. มาถึงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่ที่เราจะเดินไปขึ้นเรือกันนะคะ น่าจะอยู่ด้านนู้นไกลๆไกลๆ สวัสดีวันสงกรานต์ชาวไทยทุกคนค่ะ วันนี้หมิวอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะคะกำลังเดินทางไปเกาะอาโป ซึ่งจริงๆ คลิปที่แล้วเนี่ยบอกไว้ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเที่ยวเกาะซิกิโฮนะคะ แต่จริงๆพูดผิดค่ะต้องขออภัยเนาะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวเกาะอาโป ก่อนจะถึงวันสงกรานต์ของบ้านเรานะคะ พวกเราได้มาเที่ยวเป็นเทศกาลหยุดยาววันอีสเตอร์ของชาวคริสเตียนค่ะ ก็มาเที่ยว 4 วัน 3 คืนเลยทีเดียว ซึ่งไปเที่ยวหลายเกาะนะคะ แล้วก็เอาภาพมาให้ชม ซึ่งเป็นภาพย้อนหลังไปแล้วนะคะ จริงๆเราไปเที่ยวก่อนวันสงกรานต์เนาะ เรามาขึ้นเรือที่ฝั่งตรงนี้ค่ะ หลังจากที่นัดหมายไว้ล่วงหน้ากับคนขับเรือนะคะ ค่าบริการที่ 4,000 เปโซ ให้บริการเราทั้งวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเย็นนะคะ ราวๆประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ส่งกลับถึงฝั่งที่เดิมค่ะ ผู้ให้บริการมี 2 คน แล้วก็จะคอยช่วยถือกระเป๋า แล้วก็อำนวยความสะดวกเล็กๆ น้อยๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ เกาะอาโปค่ะทุกคนโหน้ำทะเลคือแบบใสมาก สวยมากเลยค่ะ พี่ๆคนขับเรือนะคะ ก็ช่วยพยุงสาวๆลงจากเรือค่ะ เรือค่อนข้างโคลงเคลงพยุงตัวจะไม่อยู่ค่ะ ลงมาถึงครั้งแรกเนี่ย น้ำเนี่ยก็จะอยู่แค่ประมาณหัวเข่านะคะ วิวสวยมากๆเลยเป็นเกาะเล็กๆนะคะ ที่อยู่จากฝั่งของดูมากาเตะเนี่ย ขึ้นเรือมาเพียงแค่ 15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสนุกกัน เกาะอาโปเป็นเกาะภูเขาไฟที่ครอบคลุมพื้นที่ 74 เฮกตาร์ บนพื้นที่ดิน ห่างจากปลายเกาะเนโกรสทางตะวันออกเฉียงใต้อยู่ที่ 7 กิโลเมตรค่ะ และห่างจากดูมาเกเตะเมืองหลวงทางตะวันออกของเนโกรสในฟิลิปปินส์ 30 กิโลเมตร ชื่ออาโปนี้หมายถึงผู้อาวุโส หรือบรรพบุรุษที่เคารพในภาษาวิซายัน ซึ่งเป็นภาษาของคนพื้นที่ที่นี่ค่ะ
Ay, uli ba? O, kuha lang ni Karike.
เกาะอาโปเป็นเกาะเล็กๆที่บริสุทธิ์ค่ะ ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลใสและเงียบสงบ เหมาะสำหรับกิจกรรมใต้น้ำค่ะ เช่น การดำน้ำตื้นและการดำน้ำลึก ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในแหล่งดำน้ำที่ดีที่สุดในโลกด้วยค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงนักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนแห่งนี้ ชำระค่าเข้าคนละ 100 เปโซค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งชุมชนชาวเกาะผู้คนมีความเป็นมิตร ระหว่างทางที่เราเดินเข้าไปที่ชายหาดก็จะมีของฝาก เสื้อลายเต่าน่ารักน่ารักขายตลอดทาง แล้วก็มีอาหารเพื่อให้บริการกับนักท่องเที่ยวทุกคนค่ะ
Yes.
4XL, no, this is too big. Size is that. This is 2XL.
ค่าอาหารที่นี่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ จานหนึ่งจะประกอบไปด้วยก๋วยเตี๋ยวผัดไก่ย่างข้าวสวยนะคะ ราคา 300 เปโซค่ะ ส่วนโต๊ะที่นั่งจะตกคนละ 50 เปโซค่ะ เมนูอาหารจะไม่มีให้เลือกนะคะ นอกจากของย่างแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวผัดเท่านั้นค่ะ
I'll go there and actually check the
น้ำคือใสมากนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็น ที่ที่เต่าอาศัยอยู่นะคะ เราจะต้องว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำดูเต่าเนี่ยได้เพียงแค่ในขอบเท่านั้น เพราะว่าเขาบอกว่าเต่าจะต้องการพักผ่อนเนาะอย่าไปไกลมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ เมื่อมาถึง เกาะอาโป ต้องมาที่จุดนี้นะคะ จะเป็นจุดรวมที่เต่าจะว่ายน้ำถ้าเราจะเข้าไปว่ายน้ำหรือดำน้ำเนี่ย เราต้องจ่ายนะคะ ค่าผ่านทางในการดำน้ำ300 เปโซคนละเราก็งงมากเลยนี่คือแบบว่า ต้องทุกอย่างที่ต้องจ่ายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นธรรมชาติที่สร้างมานะคะ แต่ว่าผู้ดูแลที่นี่เขาก็ต้องใช้งบประมาณในการดูแลนะคะ ตอนนี้เราลอกคราบนะคะ เพื่อที่จะลงไปดำน้ำค่ะ ด้วย So what we are doing now?
Snorkeling, apparently, to see some turtles and beginner level.
Yes, of course.
Yeah. And let's see one turtle.
Let's see. Let's see.
Let's go.
ดำน้ำดูเต่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โห เต่าแบบตัวใหญ่มาก แต่เอากล้องไปถ่ายไม่ได้นะคะ แล้วก็การดำน้ำดูเต่าที่นี่เนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่อนุญาตให้เราไปเหยียบทำลายปะการัง หรือว่าไปรบกวนเต่านะคะ ให้เต่าได้ใช้ชีวิตตามปกติของเขา เราแค่ไปชมอยู่ห่างๆ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็จะรู้ดีค่ะว่าจะต้องไปจุดไหน เขาก็จะนำเราไป
That now, huh?
หลังจากที่ดำน้ำดูพี่เต่าเสร็จแล้ว ทานข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วก็พากันเดินเล่นรอบหมู่บ้านค่ะ แล้วก็พากันขึ้นเขาไปชมวิวทะเลสวยๆค่ะ การเดินปีนเขานะคะ เริ่มจากทางลาดยาง แต่หลังจากนั้นก็เลี้ยวเข้าสู่ทางโล่งซึ่งมีหิน เป็นบางครั้งจะต้องปีนข้ามไปค่ะ เป็นการเดินเขาที่ง่ายและใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที มีร่มเงาต้นไม้ตลอดทางค่ะ ลมเย็นมากๆเลย เนื่องจากเราเดินทางขึ้นไปตอนเที่ยงค่ะ ประมาณครึ่งทางมีต้นไม้หัก ซึ่งเราก็สามารถเห็นวิวด้านหลังของเกาะ เคยเป็นเขตรักษาพันธุ์เต่าหลัก ก่อนที่พายุไต้ฝุ่นเซนดงจะพัดถล่มในปี 2554 นะคะ ซึ่งทำลายปะการังส่วนใหญ่ไปหมดเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นทะเลสีฟ้าขนาดนี้ของเกาะอาโปค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาที่จุด viewpoint นะคะ วิวสวยมากนะคะ ข้างบนเป็นภูเขาที่มีหินเต็มไปหมดเลย ต้องคอยระวังนะคะ ตรงนี้ก็มีวิวสวยมาก
หลังจากที่เดินขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะคะ ในที่สุดพวกเราก็มาถึงจุดชมวิว Rock Point ค่ะ หรือ Point Desk นะคะ วินาทีที่เราเห็นผืนน้ำนะคะ โอ้โห หยาดเหงื่อที่เสียไปนี่คุ้มค่าทันทีเลยนะคะ เกาะอาโปค่ะ สวยงามมากๆ น้ำทะเลเป็นสีฟ้านะคะ เรียกได้ว่าสีฟ้าที่สุดที่เคยเห็นในฟิลิปปินส์เลยก็ว่าได้ บวกกับเราจะเห็นเกาะเนโกสทางขวามือ เช่นเดียวกับเกาะมินดาเนาในระยะไกลโพ้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโต๊ะปิกนิกขนาดเล็ก แล้วก็เก้าอี้มานั่งให้นั่งพักหายใจและเพลิดเพลินไปกับวิวสวยงามและสายลมนะคะ
นี่มาถึงยอดสูงสุดของ viewpoint นะคะ สวยมากๆเลย
ชมวิวกันไปเพลินๆค่ะทุกคนลมเย็นมาก แดดก็ไม่ร้อนจัดนะคะวันนี้ถือว่าคุ้มค่าที่ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่จากเกาะอาโปนะคะ ในเมืองดูมาเกเตจังหวัดเนโกรสฟิลิปปินส์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ พบกันใหม่ใน part ที่ 4 จะพาไปเยือนเกาะซิกิโฮ หรือจังหวัดซิกิโฮ ที่ต้องใช้เรือข้ามฟากไป 1 ชั่วโมงนะคะ หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับวิวที่สวยงามของธรรมชาติที่สร้างสรรค์นี้อย่างประเทศฟิลิปปินส์นะคะ หมิวเอาไว้ให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่พร้อมกับตัวหมิวเองด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ